ขออภัยนะคะขณะนี้หุ่นยนต์กำลังทำความสะอาดรบกวนขอทางให้หุ่นยนต์ด้วยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ขออภัยนะคะขณะนี้หุ่นยนต์กำลังทำความสะอาดรบกวนขอทางให้หุ่นยนต์ด้วยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ขออภัยนะคะขณะนี้หุ่นยนต์กำลังทำความสะอาดรบกวนขอทางให้หุ่นยนต์ด้วยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ขออภัยนะคะขณะนี้หุ่นยนต์กำลังทำความสะอาดรบกวนขอทางให้หุ่นยนต์ด้วยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ขออภัยนะคะขณะนี้หุ่นยนต์กำลังทำความสะอาดรบกวนขอทางให้หุ่นยนต์ด้วยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ขออภัยนะคะขณะนี้หุ่นยนต์กำลังทำความสะอาดรบกวนขอทางให้หุ่นยนต์ด้วยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
อืม แล้วก็ อืม อืม ตัวอยากเอาเลสแบรนด์ มองแต่พี่ชัย มองแต่พี่ชัย
เดิมที่เราคุ้นเคย
สถานที่แห่งนี้กับจุดนี้
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ครับ แล้วอยู่
เอ้ยสีผมสวยนะฮะ สีผม ตื่นกันหรือยัง
แต่ป้าตื่นกี่โมง
บอกตัวเอง
ไม่นอนกันบ้าง
อะไรนะฮะ แจกหนุ่ม
ไม่นอนกันเลยเหรอครับ
ตื่นแจกหนุ่ม
นอนที่นี่ไปนู่นกันไหมครับ ไม่ได้ไปใช่ไหมผมข้างนอกนะครับ
จริงเหรอ
พี่บิลลี่
น้องตื่นก่อน
โทรศัพท์
ออกมาแล้วสตาร์ทรถเอ้าลืมโทรศัพท์ดีกว่า
วิ่งขึ้นไปใหม่
มีใครไปเชียงใหม่ด้วยกันไหมฮะ
มีใครติดไปไหม
มีไหม ไปเหรอ
ติดปีกไปไหม
ไม่เป็นเดี๋ยวหิ้วไปเดี๋ยวหิ้วข้างๆไป คิดถึงจังเลยอ่ะ คิดถึงจังเลย
มาเจอกันเมื่อ ล่าสุด
ล่าสุดก็คุย แป๊บเดียว
ได้แป๊บเดียวเจอกันได้แป๊บเดียวเอง
คุยแป๊บเดียวเองใช่ไหม
เดินหิ้ว
โดนหิ้วน้องเราอะน้องโดนหิ้ว เป็นไง
เดินหิ้ว
หิ้วเงี้ยหิ้วอย่างเงี้ย
ไปได้แล้วครับ
งงเลยไม่เดินเดินอยู่หันไปมองเอ้าตัวเองโดน
เอ็กซ์ร้อย แล้วปีใหม่หยุดกันไหมกลับบ้านหรือว่านอน
รอเลยนะ เยี่ยมเลยเยี่ยมเลย มีแล้วต้องไปนะ
เทวดาฟ้าดินได้ยินแล้วนะครับตอนนี้
มีแล้วต้องไปนะ ต้องไปนะ
เดี๋ยว
ดูสิตอนเนี้ยเกาหลีหิมะตกไม่หยุดเลยเราน่าจะไปช้ากว่านี้นิดนึง
ลบองศาไปแล้วนี่พี่
ไปใหม่
เห็นว่า-10 กว่าเนอะป่ะครับ ใช่ไหม
ลบไม่กลัวขอหิมะตก
อยากเห็น
ไปหิมะไม่ตกโคตรเซ็ง
อันนี้ใจก็อาจจะนะครับเพราะว่าปีนี้มีทรงจะหนาวแล้วครับ ได้แค่ช่วงเย็นแป๊บเดียวครับแล้วก็ไปแล้ว
เอาหิมะมาเดี๋ยวพี่จะเตรียมฟองแฟบมาให้ ดู
ที่เคยเล่นกันใช่ปะ
แฟบฟองแฟบ
ไม่หนาวใช่ไหมอะไรนะครับ
ฟองแฟบ อ๋อพี่ไปตอนเมษามาใช่ไหม
อากาศจะเย็นพรุ่งนี้
มีหิมะตกด้วยเหรอ
ร้อนใช่ไหมครับไม่สอน
ร้อนอะไรอ่ะ
หิมะตกเหรอ
ที่ฝนตกไง
ถ้าผ่า
ใช่
นั่นคนทำอะไรได้เลย
แล้วหลังแค่สวยนะ
คนเสื้อดำครับ
เนี่ยคนที่ชูนิ้ว
คนที่เป็นเงา
คนที่เป็นเงา
ค้างไว้นะ2-3 วิ 5 วิ 5 นาทีนะ
เอาเมื่อยแล้ว
ดีดีเห็น
อะไรนะ
เขาเล่นอยู่
ตอนนั้นทรงเป็นทรง จอนมันถึงหมด
สมัยเริ่มเก็บเรียบร้อย
นี่กำลังคิดดูว่าจะลงทวิตว่า ทุกคนชอบผมทรงไหนของผมมากที่สุด
มีไหมฮะแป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 ะกันได้เลยนะ
เดี๋ยวทวิตเราไปช่วยกันตอบด้วยนะ อย่าแกล้งกันนะโอเคไหม
ส่งรูปพี่บิลลี่ใส่หมวกนี่โกรธกันเลยนะ
อย่าแกล้งกันนะ
ไม่แกล้งแต่แกล้งเลย
เสียงแหลมเลย
ไม่แกล้งไม่แกล้งแต่แกล้งเลยแกล้งเก่ง
แกงมาแกงกลับนะแกงมาแกงกลับนะ
ไม่เคย
ไม่เคย
ไม่เคยชนะ
แพ้ตั้งแต่เริ่มชนะได้ยังไงแพ้ตั้งแต่คลิปแล้วอ่ะ
แพ้ตั้งแต่คลิปเหรอ วันนี้มี ลุกนะ
อันนี้เราเรียกว่าเราเลยใส่มาไม่เต็มใช่ไหมฮะ
ใส่มาไม่เต็ม
พี่บัลลี่ลองบรรยาย ชุดเต็มๆของเราหน่อยแสบตาตั้งแต่เดินออกจากห้อง
โอ้โห วันนี้นี่เ
เกินไป
ดี๋ยวดูชุดที่เชียงใหม่เลย เป็นไมเคิลแจ็คสัน เป็นชุดแล้วแบบเต้นเป้าอย่างนี้เลยเป็นไมเคิลเลย เขินเลย
เหมาะกับหลายๆทีมงานใช่ไหม
รอดูเลย ไม่น่าชี้ทางเลยเดี๋ยวพี่เอาไปลงแกงเป็นไมเคิลแจ็คสัน
ขอบคุณครับ
เฮ้ยชงมาต่อหน้าอย่างนี้เลยเหรอ ชงมาต่อหน้าอย่างนี้เลยเหรอ
ก็พี่ชมผมเยอะไง
อ๋อชงมาต่อหน้าอย่างนี้เลย เดี๋ยวนี้เริ่มจีบกันต่อหน้าแล้วนะครับผม
เขาจีบไม่ติดไงพอรู้ว่ามีเจ้าของ
อ๋อ หลอก
ตาดูกำลังพยายามลืมมันอยู่เลยนะครับโซนหน้าๆนี่เริ่มปิดๆแล้วนะฮะ
พี่บอกว่าบอกตัวเราเองก่อน ดูตา
อยู่ด้วย ข้างหลังนี้ใส่แว่นเก็บ
ช่วงนี้ดูบอลโลกครับต้องเข้าใจกันหน่อยช่วงนี้ดูบอลโลก
ใกล้จบแล้วใช่ไหมครับ
เฮ้ยทีมผมจะได้แชมป์
วันนี้วันเสาร์
โอเค
ผมเป็นคอนเทนต์เฉยๆแหละเรื่องของวันศุกร์เพราะว่าเป็นศุกร์หรรษาไงพี่เหนือชอบพาไปเรียนไงมันเลยจำมา พี่เหนือในความสุขเลยนะ
โหพี่เหนียวแค่ลืมโทรศัพท์ตอนเช้าจะแย่แล้ว
ไปเชียงใหม่อย่าลืมมานะลูก
ไม่ได้ครับเรากลับมาหมดโดยเฉพาะพี่เขาเลยครับ Yeah
เอากลับมาสิ
ทิ้งกันไปแล้ว
ข้างหลังตื่นนะครับ ตื่นนะครับข้างหลังตื่นนะครับ
ข้างหลังยืนถ่ายอย่างนี้พี่
อ๋อ จังกดวิดีโอไว้แล้วก็ยืนหลับเนี่ย
แล้วกลับไปดู
ยืนหลับ นี่กำลังคิดอยู่ว่าจะถ่าย ตอน
เมื่อกี้เห็นจังหวะ
อุ้ย
ป๊ากำลังกระพริบปะ จูน
เขาเริ่มเล่นแต่เช้าแล้วอ่ะ เขาเริ่มเล่นแต่เช้าแล้วลูก
เรียก energy ไง
อ๋อ
เครื่องไง
กำลังทำคอนเทนต์คริสต์มาสอยู่ยังคิดอยู่ว่าจะใส่ชุดซานต้าแบบไหนดี
จริงๆพี่บิลลี่ก็มีภาพในหัวที่แอบบอกผมเหมือนกันนะครับเสื้อตัวใหญ่
คนนึงใส่ชุดซานต้าคนนึงใส่ชุดกวางใช่ไหม
เฮ้ยกวางใช่ไหมครับ ผมจะเป็นตัวไหนปกติกวางมันจะมี4ตัวใช่ไหมครับเวลา
เฮ้ยของวิลเลียนมีแค่ตัวเดียวก็พอ
ได้ของผม
เป็นหัวหน้า
หัวหน้ากวาง
กวาง หัวหน้ากวาง แล้วลืมถ่ายลืมตาสองข้างมันเห็นไหม เห็นใช่ไหม
แน่นะ
ถ่าย
แน่นะกูบอกเลย
ถ้าพี่ลืมตา
โดนแล้ว มึงแน่นะ ถ้าคิดว่าอีเวลมาเนี่ยคือเรียบร้อย
มันปิดตาข้างนี้เปล่าลองบอก
โดนัทหรือเปล่า
ลองไอ้โดนนักยังดีนะ
อะไรนะ
โดนัท
ตัว โทนัสจะไม่รู้
มีไปแล้วมันมีแล้วแม่
ไปดิ
เขาบอกมันจะกลายเป็นจังหวะเซิร์งแทนใช่ไหมพี่ลี่
เต้นยังไงก็เซิร์งว่ะ
แล้วมันมีแล้ว
เต้นยังไงก็เซิร์งอ่ะ
ถ้าเต้นขึ้นมาคุณไปไหนไม่ได้แล้วนะ ไปไหนไม่ได้แล้วนะ
โอ้ยชื่อว่า
แค่นี้แหละ
โอ้ยชื่อว่า
ตายแล้ว ก็อยู่ตรงนี้แหละไม่ใช่ต้องไปทุกที่
ครับ
เฮ้ยน้องวิ่งหนีพี่บิลลี่เลยอ่ะถ้าพี่บิลลี่ยกไปก็ทับ
ครับ
สงสัยจะแพ้
เฮียหวังครับ เฮ้ย
หวังแล้ว
หวังแล้วหวังอีกเมื่อไหร่จะเป็นแจ็คสันหวังก็อีก
หวังแล้ว
หวังแล้วหวังอีก
ไป
บอกพี่
ไม่ช่วยผมก่อนเนาะ
เดินถึงหัวทอง ถือกล้องระวังหลับจะหลับแล้วนะ
ทุกคนดูพาร่างกายมาแต่ไม่ได้เอาจิตวิญญาณมาเลยเอา
เขาไม่ได้อะไรเขาลืมตาเลยเขามีแค่นี้
เดี๋ยวรอกลับไปดูคลิปนะแต่เดี๋ยวร่างกายอยู่กับพี่ไปก่อนนะ
เหนือ
ตื่นก่อนนะทุกคนตื่นก่อนนะ
ขอบคุณมากครับ
เขาไม่ได้รับตา
เฮ้ย
สู้มากสู้มาก
แล้วตอนกลับมาจะเจอพี่ๆไหม
มีแค่นี
ไม่เจอแต่เดี๋ยวจะกลับ
้
ไม่ใช่เจอนอนกันอยู่ตรงเก้าอี้คือแบบมีหมอนผ้าห่มคลองกัน
ไปทำงานต่อ กลับกี่โมง
กลับกี่โมง
คนละสเตย์
4 ทุ่มไหม4 ทุ่มจะมา พี่เจนบอกว่า
เอาพี่เจนเอาพี่เจน
เรากลับกี่โมงนะ
กลับกี่โมงนะ
วันนี้
อันนี้เขาพยายาม
ไม้เรียวยาว8 เมตรครับพี่
อันนี้คือพยายามอยู่นะ
แล้วใครกลับไปทำงานต่อไหมครับหรือว่า
เอาเหรอ
ชอบคำพูดนี้
กลับไปทำงาน
ขอโทษนะ
ใจดีกับหนูหน่อย
ต่อเหรอ
ไม่ทำ
สู้ๆนะฮะ
ไม่ทำแล้ว
สู้นะ
ลาออกเลย ไม่ได้นะ
มาทำงาน
ทำงานพอ
Idol Factory ไหมฮะสนใจไหมฮะ
ได้ค่ะเอากระดาษมาเขียนมาสมัครเลยค่ะ
สมัครไหมล่ะ
หามรุ่งหามค่ำเลยครับ24 ชั่วโมง
PR เสร็จแล้วเป็น HR ต่อด้วยนะครับพี่บิลลี่
ทำทุกอย่าง
ก็คือมา9:30ชิว ชิว แต่ก็มัน ไม่เห็นเป็นไรเลย
ครับ
ทำไมตาคุณปรือ
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นี่ทัชนนท์เอาวันนี้
ฮะ คุณอะไร
ผมเซ็ง
คุณอะไรนะ
อะไรอ่ะ
พูดไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวเราตายนะครับ วันนี้กิน
ทานมาแล้วครับผม
หมูปิ้งนมสด คือของผม
คือหมูปิ้งนมสดคือหมูปิ้งแล้วก็นมสด ขอโทษขอโทษ
ไม่คือหมูปิ้งแล้วก็นมสดที่เป็นนมเรา
หมูปิ้งกับนมสดของพี่บิลลี่คือหมูปิ้งกับนมสดอยู่นี่
แต่เช้าเลย
หาเรื่องท้องเสียแต่เช้าเลย
ไปเชียงใหม่ครั้งนี้จะได้กินอะไรไหม
อองปู
อีกแล้ว
ที่เขี่ยไปหลังจากเอากลับมารอบที่แล้ว
ก็กลับมานะ
เพราะว่าลืมจะรี
ครั้งนี้ไปที่ไหนนะเซ็นทรัลเฟสติวัล ที่เดิมครับใช่ใช่ ไปแป๊บเดียวอ่ะอยากไปเดินเล่นอยู่ ยังไม่เคยไปเดินเลยไปหลายครั้ง
ไม่มีโอกาส
เออ
ปีใหม่ไปเที่ยวไหนกันไหมครับ มีใครไปเที่ยวต่างประเทศต่างจังหวัดอะไรไหม
นะ
โอ้ย
ไม่ไปอ่ะ
นะ
แกล้งแกล้งไป
อะไรนะเสียงว่าอะไรนะ เที่ยวในใจบิลลี่เหรอ
โอ้ยติดผมแล้วครับ
โอ้
ทุกคนนี่ไม่ใช่การลงผลครั้งสุดท้ายนะ
เขาเรียกว่ามันเป็นแบบระบบอัตโนมัติ
จังหวะใช่ไหม
เอา เบอร์4
ก็คือทำไมต้องคอยหันไปมองพี่เคนตลอด
ใจเย็น นานๆเจอกันทีเนาะให้เขาหน่อยให้เขาหน่อย เจอทีเจอทีให้เขาหน่อย
แต่ช่วงนี้คนรอบตัวป่วยบ่อย
ของฝากเกาหลีดีไหม
มีครับ
ใช่ของฝาก
โอ้ย
ได้ใช้เปล่าได้ใช้เปล่า
ใช่แล้วฟาร์มสูง
เออ อาสนใจ
ก็เดี๋ยว
ใจก็ไม่มีให้แล้วของฝากก็ไม่มี
เขาก็ห่วงเนาะฝากพี่แทงไฟอะไร
จับมือกันทำไม
อุ้ย
คิดหน่อยค่ะ
ก็พี่บิล
ชอบอ่ะ
หาไม่ได้ค่ะ
ลี่มีความอบอุ่นกับกำลังใจให้ตลอดไง ใช่ไหมบ้า
ฝากซื้อมาจากนู่นได้ก็หาไม่ได้ค่ะ
โอ้เองนะ
โอ้ย
แต่หนูก็ยังหาซื้อไม่ได้
อีกเองมาก
งอนงอนอันนี้งอนจริง
กะจะ เอาหิมะมาฝากทุกคนนะก็หิมะไม่ตก
ไอ้นุ้ยอ่ะ ซื้อแทงไฟที่ไหน
อยู่ตรงนี้หมดเลยหิมะ
แต่หนูยังไปซื้อมา ก็พี่เอาสิเขาก็รักพี่เยอะแยะตอนนั้น
มาตรงนี้นะ
โอ้ มันจะเรื่อง
ยังไม่ตื่นยังไม่ตื่น
ได้แล้วนะชีวิต
ไม่ได้ อีกเล่ม อีกเล่มหนึ่งอยู่ที่ออฟฟิศแล้ว
เล็ก
มาส่งแล้ว
ใครนะ ผู้บ่าวพอดี เขาเป็นทีม เขาเป็น
ฮะ
ขึ้นกระเป๋าไง
เขาทำท่าเหมือนไอติมเขา
อะไรนะฮะ
ทำงานถึง
เป็นอากาเซ่อะ
เข้าคู่เข้าคู่
จะกลับมา
นะฮะแล้วถ่ายรูปคู่เดียว
นะครับ
พี่นุ่นนี่ค่ะ
ไอ้ข้างหลังนี่เป็นดารา ดอกไม้แดงดอกไม้แดงทุกครั้งเลย
ถ้าพี่ถามว่าจะให้หนูยกไปไว้ไหนหนูก็จะถามว่ายกไปไกลแค่ไหน
อ้าว พอกูมาตัวนี้ขยับไปตรงนู้นดู
ส่งยิ้มผ่านตา เอ๊ะนั่งถึงเรื่องถึงเรื่อง
รู้สึกสูงอีก ผมยาวเลย พักหนูก่อน
ตื่นเต้นนะน่ะ เต้นนะน่ะ
หยีตาใส่เลยเธอบอกเขาไม่ลืมตาเขาก็ไม่ลืมเขาก็หยีตาใส่เธอเลยนะ
เหมือนรูปปั้นที่เขาหมุนได้เลย
เออ
นี่
อ๋อ
มาแล้วครับทุกคน
ขอบคุณนะครับ
รอดูชุดนะเดี๋ยวรอดูนะเดี๋ยวรอดูนะ
อย่านอนกันที่นี่นะกลับบ้านพักผ่อนกันปลอดภัยนะครับจะได้หา
รอดูนะ
เดี๋ยวรอที่นี่นะ อย่านอนอย่านอน
นะครับ
เจอกันนะครับเจอกันนะ
พาร่างกายกับจิตวิญญาณกลับไปให้ถึงกันนะทุกคน
ขากลับไม่มากันเหรอ
ไม้เรียวยาว8 เมตร
นะครับบ๊ายบายนะครับ
บ๊ายบายขอบคุณนะครับ ไม่ป่วยนะระวังสุขภาพกันด้วยนะ
บ๊ายบายกลับกันดีๆนะครับตั้งใจทำงานนะ
ตอนนี้มาเริ่มไปชม ถ้าถึงก่อน เขาเอาเถอะ
ไปหลิวฮอนบอกว่าเลี้ยวเข้าสนามบินมาแล้ว
What time is there?